ผ่านไปแล้วประมาณ 3 สัปดาห์นะคะสำหรับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวหมอชิตสะพานใหม่คูคตบนถนนพหลโยธินทำให้การค้าการขายและธุรกิจในย่านดังกล่าวเริ่มได้รับผลกระทบแล้วติดตามจากรายงานของคุณขวัญโมชาค่ะ
ผู้ค้าในตลาดยิ่งเจริญย่านสะพานใหม่ต่างนั่งหงอยเหงาสะท้อนภาพการค้าขายที่กำลังอยู่ในภาวะซบเซาผู้ค้าหลายรายบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหาเศรษฐกิจส่งผลให้คนซื้อหดหายยิ่งมีการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตยิ่งทำให้กังวลว่าลูกค้าจะหายไป จุฑามาศทองด้วงแม่ค้าขายลูกชิ้นที่ตลาดยิ่งเจริญระบุว่ายอดจำหน่ายสินค้าลดลงไปมากกว่า40%จากเดิมเคยขายสินค้าได้มากกว่าวันละ 12,000 บาทเหลือเพียงวันละ 7,000 บาท
แล้วก็ลูกค้าส่วนมากก็บ่นเรื่องรถติดอะค่ะ พอมาซื้อเราปุ๊บก็ เฮ้ยรถติดไม่อยากมาอะไรแบบนี้เราก็ บอกพี่ทำใจหน่อยช่วงนี้เขากำลังมีการก่อสร้างอะไรเราก็พูดไปบอก
ประธานกรรมการบริหารตลาดยิ่งเจริญเปิดเผยว่าจากการเก็บข้อมูลเบื้องต้นพบว่าคนซื้อหายไปถึง15%โดยเฉพาะกลุ่มครัวเรือนเพราะกังวลปัญหาจราจรทั้งที่ถนนพหลโยธินในตอนนี้ยังสามารถรองรับการสัญจรได้ส่งผลให้ยอดจำหน่ายสินค้าลดลงไป15%ถึง30%ขณะที่ในส่วนของสินค้าประเภทเสื้อผ้าลดลงไปถึง50%
ก็ต้องยอมรับว่าทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรับสภาพให้ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไป ก็อาจจะเป็นแค่ช่วง 3-4 ปีนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้สาหัสนะคะ หลังจากที่ทางรฟม.ได้เริ่มดำเนินการเนี่ย ก็ทางอิตาเลียนไทยก็แจ้งข่าวสารตลอดว่าจะต้องทำอะไรยังไงที่ไหน
เป็น center
อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มองว่าปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากการประชาสัมพันธ์โครงการที่ไม่ต่อเนื่องและไม่ทั่วถึงผู้รับเหมาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการเพิ่มศูนย์แลกเปลี่ยนและรับแจ้งข้อมูลเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินทางไปที่จุดกลางจุดเดียว แต่ควรที่จะทำมีการเป็นหน่วยย่อยๆ เพื่อทำให้เกิดความ การเชื่อมต่อของข้อมูล การให้ข้อมูลนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าโครงการขนาดใหญ่โดยเฉพาะรถไฟฟ้า เป็นโครงการที่มีความซับซ้อนในเรื่องของการก่อสร้าง
แม้ว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวต้องปิดถนนจนไปกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนหลายด้านแต่ประชาชนทุกกลุ่มทั้งภาคเอกชนและภาคการศึกษายังต้องการให้ดำเนินการก่อสร้างต่อไปเพราะถือเป็นความหวังในการเพิ่มคุณภาพชีวิตด้านการเดินทางและจะส่งผลดีเมื่อโครงการแล้วเสร็จในอีก4 ปีข้างหน้า ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน